เช็คเช็คสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดถึงตัวของ Apple Vision Pro กันนิดนะครับหลังจากในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple เริ่มปล่อยรีวิวนะครับให้กับยูทูบเบอร์แล้วก็ในช่วงวันศุกร์ก็คือเป็นวันที่ขาย Apple Vision Pro วันแรกมีโหหลายอย่างมากที่อยากพูดคุยกันนะครับ ซึ่งผมก็ดูรีวิวของต่างประเทศนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็ม เค บี เอช ดี ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็รวมถึงเอ่อ Casey Neistat แล้วก็พอมาช่วงวันเสาร์ในบ้านเราเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เอ่อที่เป็น user ที่ไปซื้อตัวของ Apple Vision Pro แล้วก็เอามา unbox แกะกล่องกันเนี่ย ก็มีหลากหลายเออส่วนที่แบบน่าสนใจมากนะครับ ส่วนแรกเนี่ยที่ผมอยากพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยก็คือเออผมชอบตัวของ Apple Vision Pro ในความเป็นคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับที่ผ่านมาเราจะมีตัวของคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นกันมาแบบโหกี่ปีแล้วอะเอออย่างน้อยก็คืออ่ะถ้านับเฉพาะของ Apple ก็ สี่สิบ ปีโดยประมาณเออสี่สิบ ปีก็คือแบบที่เป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปตั้งโต๊ะแล้วก็พัฒนามาเป็นตัวของแล็ปท็อปนะครับตรงนั้น แล้วก็พอมาในยุคใหม่คอมพิวเตอร์มันก็เปลี่ยนรูปแบบด้วยความเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมันสามารถทำให้เล็กลงได้ เราก็มีตัวคอมพิวเตอร์อยู่ในรูปแบบลักษณะที่เป็นตัวของ mobile device อย่างเช่นตัวของโทรศัพท์มือถือ iPhone หรืออย่างตัวของแท็บเล็ตตัวของ iPad แล้วก็ถัดมามันก็เล็กลงอีก มันก็กลายเป็นตัวของคอมพิวเตอร์ที่อยู่บนข้อมือ อย่างเช่นตัวของ Smart Watch ต่างๆอ่า Apple Watch อ่า Garmin อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็มาณวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใส่แบบสวมใส่ลักษณะที่เป็นเหมือนแว่นตรงนั้นที่ผ่านมาเรามีตัวของแว่นลักษณะที่เป็นแบบตัวของ วี อาร์ อะไรแบบนี้มาครับ แต่คือพอเราเอามา compare กันนะตัวของ Apple Vision Pro มัน beyond ของตัวของแบรนด์อื่น ของตัวของในกลุ่มเอ่อ Facebook ตัวของ Meta Quest อะไรเนี่ย ไปเยอะมากจนผมเรียกว่าตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยมันคือเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเนี่ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งจากที่เห็นในรีวิวเนี่ยมันก้ำกึ่งว่าจะใช้งานได้จริงๆจังๆ มันจะไม่เหมือนตัวของแว่น วี อาร์ ที่ผ่านมาที่เราเห็นเราได้ลองอะไรกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งอยู่ในตัวของเครื่อง Play นะที่เป็นตัวของ วี อาร์ ของ PlayStation เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะที่เป็น Entertainment ใช้ในเรื่องของเล่นเกมเป็นส่วนใหญ่ตรงนั้น แต่คือพอตัวของ Apple Vision Pro มาเนี่ยมันทำให้มันมีคำถามมากว่าโลกเราเนี่ยมันพร้อมที่จะเจอตัวของคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่ลักษณะนี้หรือยังนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือด้วยความเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือมันเป็นตัวของการดีไซน์คอมพิวเตอร์ที่ไม่เหมือนเดิมอย่างที่บอกไป แล้วก็ความแรงมันอ่ะมันก็ยังได้ด้วย เพราะว่ามันใช้ตัวชิป เอ็ม ทู เนี่ยเอออย่างที่เราเห็นกันในสเปคซึ่งเราพิสูจน์แล้วว่าตัวของชิป เอ็ม ทู มันสามารถใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์แบบที่มันเป็นทั่วไปได้ รวมถึงการใช้งานที่ค่อนข้าง serious เนี่ยก็สามารถทำได้ ซึ่งพอมันมาอยู่ ตรงที่เป็นแว่นลักษณะนี้ตัวของ วี อาร์ เอ อาร์ ตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยเรื่องของสเปคในเรื่องของความเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยผมไม่ห่วงแต่คือแบบโหรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย Apple มันแบบเออแจ๋วว่ะผมไปอ่านมานะครับตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยก็คือ Apple พัฒนาของสิ่งนี้เนี่ยมาประมาณ หก ปีครับซึ่งถ้าเทียบระยะเวลาที่พัฒนาตัวของ iPhone เนี่ย iPhone ตอนที่ Apple ออกรุ่นได้ในปี สองพันเจ็ด เนี่ย Apple ใช้เวลาพัฒนาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีครับซึ่งถ้าเทียบระยะเวลาเทียบกับตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยโอ้ตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยมันใช้เวลาพัฒนากว่าจะออกมาเนี่ยมันนานกว่ามากนะครับถ้าเราย้อนกลับไปผมตัดจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าปีนี้มันคือทุกอย่างมันเซตตัวมาแล้วเราตัดกันถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยย้อนกลับไป หก ปีเนี่ยนั่นหมายความว่า Apple พัฒนาตัวของ Vision Pro มาตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเจ็ด โดยประมาณ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด น่าจะเริ่มมีโปรเจกต์อะไรตรงนั้นแล้วก็พัฒนากันมาเรื่อยนะครับพอออกมาเป็นตัวของเจนแรกตรงเนี้ยผมแล้วก็พอไปอ่านหรือหาข้อมูลเนี่ยว่าโหพัฒนามาหกปีเนี่ยผมตั้งคำถามเลยว่าโอ้โหกว่ามันจะมาถึงตรงนี้ Apple มันมันแบบเอ้ยมันมันมันพยายามมากนะที่จะได้ออกมาเป็นเจนแรกแต่สิ่งที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ผมมองย้อนกลับไปว่าไอ้ตัวของ Apple Vision Pro เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย Apple ดีไซน์ไว้ตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่ เออเพราะผมรู้สึกว่ามันดูยังมันอยู่อันใหญ่อยู่นะเอออย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยแล้วก็ดูมันไม่ได้สะดวกในการที่จะสวมใส่ตรงนั้นด้วยเรื่องของน้ำหนักก็ดีเรื่องของมีสายตัวของแบตเตอรี่ก็ดีแล้วก็ต้องมีตัวของระยะที่แบบระยะสายตาแล้วก็มีตัวของที่เป็นกรอบนิ่มๆแล้วก็ไปตัวของที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์ตัวของ Vision Pro ตรงเนี้ยเอ่อ Apple Design อันเนี้ยเสร็จตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ตอนเนี้ยในห้องแลบของ Apple อ่ะทำดีไซน์ของตัว Vision Pro เนี่ยไปถึง gen ไหนแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากรู้มากในเรื่องของเฟสแรกของตัว Apple Vision Pro ตรงนี้นะครับแล้วก็พอดูดูไปเนี่ยมันก็จะเห็นข้อแตกต่างกับตอนที่ Apple เปิดตัวตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยอยู่หลายอย่างมากนะครับอย่างเช่นอีกอันนึงเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือถ้าย้อนกลับไปวันที่ Apple เปิดตัว Vision Pro เนี่ยเราก็จะเห็นครับเรื่องของที่มันจะมีจังหวะที่เป็นนักแสดงผู้หญิงที่เป็นอยู่ในแบบตัววิดีโอ present ตัวของ Vision Pro ที่ใส่ Vision Pro แล้วก็นอนแล้วก็เหมือนเปิดภาพให้มันเป็นเหมือนแบบภาพท้องฟ้าเหมือนแบบสบายๆฉันนอนอยู่ในแบบ เรียกว่าลักษณะที่เป็นแบบ immersive แบบโหภาพแบบบรรยากาศสวยๆอะไรแบบนั้นซึ่งพอพอมาถึงวันที่หลายๆคนได้ test อะผมไม่เคยเห็นเอาเป็นว่าผมยังไม่เห็นแล้วกันผมยังไม่เห็นรีวิวหรือใครพูดหรือใครทำให้ดูเลยว่านอนไปพร้อมกับตัวของ Vision Pro แบบเนี้ยแล้วก็มองท้องฟ้าจำลองที่อยู่ในแว่นแบบนั้นซึ่งตั้งแต่วันที่ มันเปิดตัวตรงนั้นผมก็ตั้งคำถามว่ามัน make sense จริงๆเหรอวะที่เราจะใช้ตัวแว่นที่มันมีขนาดใหญ่แล้วเรานอนไปกับมันเพื่อพักผ่อนอะตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มาตอบคำถามตอนที่ตัวเครื่องมันออกมานะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักที่ตัวแว่นทั้งหมดมันอยู่บนหัวเราเนี่ยไล่ๆกับตัวของ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วอยู่ที่ประมาณแบบ หก ขีดเกือบ เจ็ด ขีด หกร้อย เจ็ดร้อย กรัมอะไรแบบนั้น ซึ่งถ้านับดูอ่ะคุณใส่แว่นอ่ะน้ำหนักอยู่ หกร้อย เจ็ดร้อย กรัมมันหนักมากนะตรงนั้นต่อให้ Apple จะมีตัวของที่คาดหัวคาดข้างหลังแบบนี้แบบเดียวเอ้ยมีแบบนี้แล้วก็มีแบบตัวช่วยพยุงอีกอันนึงจะใส่เสริมก็ได้เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่ มันรับน้ำหนักคอหัวเราเนี่ยต้องรับน้ำหนักเยอะมาก ซึ่งเรื่องนี้มันจะสะท้อนไปที่เวลาที่ดูรีวิวครับลองสังเกตดูถ้าจังหวะที่ คนที่ทำวิดีโออ่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันสะดวกนะมันเอามาใช้งานนอกสถานที่เออแล้วแบบว่าอยู่ในห้องก็ตามแล้วก็เนี่ยเอาเครื่อง Mac มาวางไว้แล้วก็ทำให้ตัวของ Vision Pro เป็นอีกจอหนึ่งได้อะไรแบบนั้นน่ะแต่คือจังหวะครับยิ่งโอเคถ้าถ้าใครถ้าดูเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นจังหวะที่ช่องนั้น present ว่าแบบยืนอยู่แล้วแบบเนี่ยมองจอเนี่ยองศาการมองเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าพอเรายืนอยู่เนี่ยองศามันจะแบบเฉียงไปที่หน้าจอแล้วแต่คือลองสังเกตครับถ้าใครที่นั่งอยู่ไม่ว่าจะแบบ present แบบโอ้ extreme แค่ไหนแต่ถ้านั่งอยู่เนี่ยแล้วก็จังหวะถ้าเหมือนนั่งทำงานอยู่กับเครื่อง Mac ด้วยแล้วก็เนี่ยจังหวะการเงยเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะเนี่ยครับเออตรงนั้นแล้วก็พอเงยเนี่ยกลายเป็นว่าอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันผิดหลัก ergonomic ที่การว่าต้นคอคอเราเนี่ยก็จะต้องเงยแบบนี้ อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พร้อมกับน้ำหนักตัวของ Apple Vision Pro ที่อยู่บนหัวเราด้วยอันเนี้ยถ้าใครคิดว่าจะซื้อเพื่อมาใช้เป็นจอที่สองอะไรแบบนี้ร่วมกับเครื่อง Mac หรือจะเอาไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยอันเนี้ยให้ระวังกันด้วยในเรื่องของ ergonomic แล้วก็เรื่องสรีระของมนุษย์นะที่ถ้าเงยมากๆเนี่ยเออแล้วมันมีน้ำหนักอยู่บนหัวอยู่เยอะพอสมควรเนี่ยอันเนี้ยให้ระวังในเรื่องของกระดูกในเรื่องของกล้ามเนื้อไว้ด้วยนะทีเนี้ยพอผมเห็นตัวของวิดีโอที่เกี่ยวกับ Apple Vision Pro เอ่อเยอะๆเนี่ยแล้วก็สังเกตได้ครับว่าเอ่อในทุกๆวิดีโอเนี่ยเราก็จะเห็นสังเกตท่าทางไอ้ gesture control ลอยๆในอากาศเนี่ยที่เอ่อผมรู้สึกว่ามันยัง มันยังไม่ใช่ที่สุดที่ Apple จะทำได้ คิดว่า Apple อ่ะมีซ่อนไว้อีกหลายอย่างมาก ในห้องแลบอาจจะพัฒนาไปไกลกว่านี้อีก สองสาม step แล้วในเรื่องของ gesture control เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าใครที่ดูวิดีโอที่เกี่ยวกับตัวของตัว Apple Vision Pro เนี่ยมันก็จะเป็นท่าทางใช่ไหมครับที่แบบมีจิบจิบนิ้วอ่าแล้วก็มีแบบเหมือนดึงตรงด้านข้าง เพื่อขยายจออะไรไปมา มีแบบเลื่อนเลื่อนมือไปมานิดหน่อยตรงนั้นเออผมคิดว่าไอตัวของ gesture control ที่แบบทำมือลอยๆในอากาศทำท่าทางเนี่ย อันเนี้ยเป็นเพียงแค่ตัวของแบบ first stage เท่านั้นที่แบบ Apple ลองดูซิว่าเออตัวของคนที่เป็น user ตอบรับแค่ไหนหรือเขาอยากได้อะไรเพิ่มเติม ผมรู้สึกว่าเรื่อง gesture control เนี่ยเออ Apple ไปไกลได้กว่านี้อีกมากครับ รวมถึงรวมถึงนะที่ที่ยังไม่เห็นนะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีก็คือการที่เวลาเราอ่านอะไรตามสายตา แล้วให้ตัวของอักษรเนี่ยมันเลื่อนไป เรื่อยๆแบบนั้นนะซึ่งสิ่งนี้ไอ้เรื่องของใช้สายตาควบคุมเนี่ยมันเคยมีในตัวของสมาร์ทโฟนมาก่อนอยู่แล้วเออแล้วก็มียุคหนึ่งที่มันอาจจะไม่ work ในณณตอนนั้นเนี่ยแล้วมันก็ค่อยๆ fade ออกไป ผมคิดว่าตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยมัน work มากในการที่ใช้สายตาควบคุม อย่างเช่นผมอ่านหน้าเว็บข่าวใน Safari แล้วมันยาวมาก สมมติผมอ่านรีวิวใน The Verge แบบนี้แล้วก็ใช้สายตาควบคุมอ่านๆไป แล้วก็ตัวบรรทัดตัวของหน้าเพจเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนไปทีละนิดเอง ตามสายตาที่เรากำลังอ่านอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะตรงนั้น รวมถึงเรื่องของเวลาที่เห็นเนี่ยครับที่ผมว่าตัวของ gesture มันยังไม่สุดเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นคำถามครับว่าเฮ้ยแล้วแบบเนี้ยพอมันไม่สุดเนี่ยมันจะใช้งานอะไรได้แค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ที่เห็นนะครับตัวของการใช้งานตัวของ Vision Pro เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าอ๋อเนี่ยใช้งานคู่กับคีย์บอร์ดสิคุณเอาคีย์บอร์ดมาเนี่ยต่อคีย์บอร์ดฮาร์ดแวร์เอาตัวของเครื่อง Mac มาใช้ด้วยสิคือถ้าคือถ้ามันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ได้อิสระขนาดนั้นอะเออผมรู้สึกว่าอันนั้นก็ผมเฉยๆกับตัวความเป็นคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่แบบที่เป็นตัวของ Vision Pro อันนี้นะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เหมาะกับตัวของการควบคุมตัวของ Vision Pro ก็คือท่าทาง gesture ที่ควรจะมีเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยก็คือใช้ตัวของ eye tracking เนี่ย control ตัวของการควบคุมต่างๆ ที่มันลอยอยู่บนหน้าเว็บอะไรแบบนี้ลอยอยู่ในอากาศไม่ใช่ลอยอยู่ในหน้าเว็บลอยอยู่ในอากาศ รวมถึงเรื่องของการใช้ voice command หรือใช้ Siri ในการโต้ตอบการคุยกับตัวของ Vision Pro ให้มันทำงานนะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรอดูครับว่าตอนที่กลางปีนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี เนี่ย Apple จะอัปเดตในส่วนนี้ไหมเพราะว่ายังไงซะ Apple ก็เลี่ยงไม่ได้ครับในเรื่องของยุค เอ ไอ ที่ใช้ตัวของ เอ ไอ เข้ามาเป็นแบบตัวของโอ้ Smart Assistant ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวของ Vision Pro มันเหมาะกับการใช้เสียงอะในการสั่งงานในการควบคุมอะคุณพูดไปแล้วให้มันขึ้นตัวของ pop up ตัวของ Windows ต่างๆ แล้วคุณสั่งงานให้มันยาวๆที่มันรับคำสั่งได้หลายรูปแบบมากกว่า Siri ในปัจจุบัน ผมคิดว่าตัวของที่เป็นการใช้คำสั่งเสียงกับตัวของ Vision Pro เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากว่า Apple จะพัฒนาไปยังไงครับ แล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้การควบคุมตัวของ Apple Vision Pro อ่ะมันค่อนข้างจำกัดมาก Apple อ่ะผมว่ามาแนวที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเออคือใช่ละคือพยายามทำให้มือเนี่ยมันอิสระในการที่จะต้องไม่ต้องถือตัวของ controller ควบคุมอะไรต่างๆ ใช้วิธี gesture ท่าทางของแบบนิ้วมือการกางมืออะไรแบบนั้นเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามาถูกทางแล้ว เพราะว่ามันจะต่างกับตัวของที่เป็น วี อาร์ headset ที่แบบเป็นของยี่ห้ออื่นอย่างเช่นของ Meta ใช่ไหมครับ ของ Facebook ก็จะต้องมีตัวของ controller หรือถ้าเป็นในกลุ่มของเครื่อง PlayStation ของเกม อันนั้นแน่นอนเขาต้องมี controller ในการเล่นเกมตรงนั้น แต่คือพอมันเป็น gesture ต่างๆของมือเนี่ย แล้วก็สังเกตดูเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอที่เกี่ยวกับตัวของ Vision Pro ในตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมผมมีคำถามว่าเรื่องของเฉพาะเรื่องของ gesture เนี่ย เฮ้ยมันจะไปสุดได้ตรงไหน เพราะว่าถ้าทำได้อยู่แค่ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยว่าจริงๆ Apple มันน่าจะซ่อนอะไรไว้อะแต่คือเรายังไม่รู้เราก็เลยตั้งคำถามกับปัจจุบันก่อนละกันว่า ถ้ามันทำได้อยู่ประมาณเนี้ยผมว่ามันไม่น่าเกิดเออแบบนั้น มันจะต้องทำอะไรได้เพิ่มขึ้นในการที่จะทำให้เราใช้งานได้จริงๆจังๆหรือเปล่าตรงนั้น โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อตัวของคีย์บอร์ดเพิ่ม ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเมาส์หรือ trackpad มาวาง แต่สิ่งที่ในแม้กระทั่งในตัวของตอนที่เปิดตัวของ Apple Vision Pro เองก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งเนี่ยที่ตอนเนี้ยวิดีโอออกมาเยอะมากแล้วเนี่ยก็จะไปในทิศทางว่าเนี่ยต่อกับเครื่อง Mac สิ แล้วคุณก็เอามาเป็นจอจอหนึ่งได้ คุณได้จอ คุณเรียกจอแอปนู้นแอปนี้ออกมารอบตัวได้คำถามคือ มันใช้ทำงานซีเรียสจริงจังได้สะดวกจริงๆเหรอเออตรงนั้น แม้กระทั่งตัวของ ที่เป็นกลุ่มแอปเกี่ยวกับเอกสารนะครับ ตัวของ Pages นะครับของ Apple ตัวของ Keynote ต่างๆเนี่ยที่ผมเห็น บางคนก็เอาตัวของ Keynote ขึ้นมา แล้วก็เหมือนแบบมีปุ่มให้สร้างสไลด์อะไรแบบเนี้ย โอ้โห เอาจริงนะทุกคนตอนเห็นหน้าจอ Keynote แล้วแบบบอกว่าเนี่ยให้ให้ทำสไลด์อยู่ในตัวของ Vision Pro นะ ผมนึกในใจเลยถ้าทำสัก สิบ สไลด์อ่ะเออแล้วแบบขอแบบเอาง่ายๆสุดเนี่ยเออใช้เวลากี่นาทีกว่าจะทำเสร็จ ถ้าเทียบว่าถอดเครื่องหัว แล้วก็เอาตัวของคอมพิวเตอร์ เอาเครื่อง MacBook Pro MacBook Air มาวางตัก แล้วก็ทำสไลด์ไปเลยเนี่ย เทียบเวลาเลย เออผมว่า Vision Pro เนี่ยใช้เวลานานกว่ามาก ด้วยความที่เอ่อการทำงานลักษณะเนี้ย สมมติสร้างสไลด์ Present น่ะ โอ้จะต้องยังไงอ่ะ มีการหยิบ ตัวของสไลด์เข้ามาพิมพ์ข้อความเลือกคลิกเพื่อที่จะเอารูปจาก photo เข้าไปในตัวของแอป Keynote อะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบดูดูยังไม่ใช่ของที่จะเอามาใช้ทำงานนะเออต่อให้ Apple Present น่ะอย่างแบบถ้าใครจำตอนแบบ Present ตอนเปิดตัวว่าโอ้เป็นผู้หญิงอยู่ในโรงแรมไปถึงมีประชุมเออมีสไลด์ Keynote ให้ดูถ้าจำไม่ผิดมี FaceTime ให้ดูอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ก็ยังพอออกมาจริงก็ยังรู้สึกว่าไม่ไม่ touch กับเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของที่ไว้ใช้ทำงานนะสิ่งที่ตัวของ Vision Pro เนี่ยมันน่าจะไปได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเกมเอ่อที่แบบโหพอเห็นเนี่ยแล้วก็พอแบบเห็นวิดีโอต่างๆเนี่ยภาพในหัวมันลอยมาเลยเหมือนที่เราเคยเห็นตอนที่ Apple Present ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถ้าใครตามดู Apple ในช่วงแบบงาน Developer เนี่ยโดยเฉพาะงาน Developer กลางปีเนี่ยที่ หลายๆปี Apple มักจะ Present ในเรื่องของการใช้เนี่ยตัวของ วี อาร์ เอ อาร์ ต่างๆ ใช้ ตัวของ iPhone ส่องไปที่โต๊ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเกม Warhammer ถ้าใครจำได้มีปีหนึ่ง เอา iPhone ไปเนี่ยหรือ iPad ถ้าผมจำไม่ผิดเราไปส่องโต๊ะปุ๊บมันขึ้นมาเป็นเกม Warhammer เกมเกมแบบวางแผนรบอะไรแบบนั้นเเป็นตัวแบบ ทรี ดี ขึ้นมาอะไรแบบนั้น ผมคิดว่าตัวของ Vision Pro เนี่ยมันจะทำให้ฝันของ Apple เนี่ยเป็นจริงได้ในเรื่องของการเล่นเกมที่มันเสมือนจริงมากขึ้น เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของเกมเสมือนจริงเนี่ยคำถามคือถ้าเรื่องของ gesture control เนี่ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวของที่เป็นตัวของจอยเกมไม่ต้องใช้ตัวของคีย์บอร์ดเมาส์อะไรต่างๆเนี่ย Apple จะทำได้ดีกว่านี้อีกแค่ไหน ตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็ต้องอาศัยว่าแบบมันจะต้องกดแตะๆอยู่บนอากาศอะไรแบบเนี้ยมันต้องพัฒนาตัวของ gesture ไปอีกมากนะครับ ซึ่งถ้า Apple ทำได้นะโหถ้าใครที่แบบเป็นสายเกมการ์ดนะแล้วอ่านแบบการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กนะตรงนั้นโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงไปตัวของ Warhammer ไปอันนึงนะตรงนั้นที่เป็นตัวของ character ไปวางตรงนั้น ถ้าเป็นเกมการ์ดเป็นการ์ดเกมเนี่ยก็คืออย่างเช่นอ่ะผมว่าทุกคนทั่วโลกนึกออกเหมือนเหมือนกันก็คือ Magic the Gathering ตรงนั้นโหคิดดูถ้าเล่น Magic แล้วมันเสกขึ้นมาได้เนี่ยภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยมันไปได้แล้วแบบมีคนใช้อันนี้เยอะๆแล้วแบบบริษัทตัวของ Magic มันใช้อันนี้ไปในการแข่งเนี่ยโห มันแบบสุดยอดเลยนะ ภาพที่เห็นแบบแล้วก็ถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นมีอะไรครับอ่าสองอันที่ผมนึกได้ก็คือโปเกมอนใช่ไหมครับ อ๋อเรียกโปเกมอนขึ้นมาแต่ละตัวอย่างเงี้ยโอ้โหเอามาสู้กันอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวของยูกิการ์ดยูกิเนี่ยเสก Blue Eye White Dragon ขึ้นมาเสกเสกตัวของตัวของ Red Eye Black Dragon ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเสกตัวของ โอชิลิสขึ้นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะเออตรงนั้นโอ้โหมันจะตระการตามากเลยนะทีนี้มาถึงอีกอย่างนะครับที่ผมมาตั้งคำถามตั้งแต่ตอนที่เห็นตอนเปิดตัวแล้วแล้วก็พอมาเห็นตัวของรีวิวของ The Verge เนี่ยก็เป็นในทางที่ผมคิดอะว่ามันว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในการที่จะแบบใช้สิ่งเนี้ยของสิ่งเนี้ยตัวของ Vision Pro Headset อันเนี้ยในการแบบมาดูหนังแล้วแบบโหเป็นจอใหญ่ๆอยู่ในบ้านอะไรแบบนั้นในรีวิวของ The Verge ถ้าใครได้ดูเขาก็บอกว่ามันเป็น มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดูหนังแบบเหงาๆคนเดียวอะไรแบบเนี้ย คนอื่นไม่สามารถแบบใช้ดูได้อะไรแบบนั้นคือโอเคว่าถ้าอยู่ในบ้านอ่ะผมรู้สึกว่าเออคุณลงทุนซื้อทีวีปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณมีเงินซื้อตัวของ Vision Pro เนี่ยอันนึงประมาณแสนสามแสนห้าได้เนี่ยการที่จะซื้อทีวีแปดสิบห้านิ้วอยู่ตรงผนังบ้านมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ในปัจจุบันตัวของทีวีแปดสิบห้านิ้วหรือแบบเก้าสิบห้านิ้วเก้าสิบแปดนิ้วเนี่ยในปัจจุบันราคามันค่อยๆลดลงมาอยู่พอสมควรคนไปที่จอแปดสิบห้านิ้วเนี่ยกันเยอะมากแล้วก็ดูจอตัวแปดสิบห้านิ้วเนี่ยสบายกว่าไหมสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยว่าแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ work ในการใช้แบบอยู่ในบ้านต่อให้แบบโอ้โหจะแบบใส่เครื่องหัวแล้วก็ดูแบบตัวของจอแบบใหญ่ได้กว่าหนึ่งร้อยนิ้วก็ตามอะไรแบบนั้นเนี่ยแต่คือผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่าซื้อทีวีดูไปเลยเถอะตรงนั้นจบกว่าแล้วก็ มีคนในครอบครัวมีเพื่อนมานั่งดูหนังกับแฟนกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องหัวเออตรงนั้นแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยแล้วก็ตรงวัตถุประสงค์กว่าด้วยตรงนั้นแล้วก็ด้วยความอย่างที่บอกว่าจังหวะการดูผมรู้สึกว่าเออส่ายหัวนิดนึงภาพมันก็หมุนไปตามเนี่ยตาที่เราแบบ หันไปอะไรแบบเนี้ยหรือหัวขยับนิดนึงอะไรแบบเนี้ยภาพที่เห็นก็ขยับไปด้วยนะผมรู้สึกว่าถ้าใช้งานอยู่ในบ้านอ่ะมันมันดูประดักประเดิดไปหน่อยในในมุมผมนะตรงนั้นแต่กับการสิ่งที่ผมเห็น แล้วก็เห็นด้วยกับในหลายๆวิดีโอที่ที่ทำออกมาให้ดูในช่วงเนี้ยก็คือคนที่ลักษณะที่เป็นนักเดินทาง เออที่แบบขึ้นเครื่องบินแบบเนี้ยโอเคเขาไม่ได้มีทางเลือกมากนักในการที่จะแบบโหดูจอใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยสิ่งเนี้ยมันมาทดแทนได้เอออันเนี้ยผมว่าโอเคสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยจริงๆก็ต้องรอดูต่อไปครับว่า Apple เนี่ยจะพัฒนาตัวของรูปแบบคอมพิวเตอร์แบบใหม่อันเนี้ยแบบใหม่แบบสับเนี่ยของตัว Vision Pro เนี่ยไปยังไงต่ออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยว่า Apple พัฒนาของสิ่งนี้มา หก ปีเนี่ยกว่าจะออกเนี่ยคำถามคือแล้วในห้องแลบของ Apple ที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย Apple พัฒนาไปถึงไหนละทั้งตัวของฮาร์ดแวร์ตัวของซอฟต์แวร์ตัว โอ เอส เรื่องของ gesture ต่างๆพวกนี้ Apple คงค่อยๆทยอยปล่อยมาจนกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยเราคงได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวของ Apple Vision Pro ไปเรื่อยๆครับว่าถ้ามันมีอะไรแล้วมันแบบเฮ้ยน่าสนใจแล้วเดี๋ยวก็คงเอามาแบบพูดกันอีกนะครับส่วนว่าผมผมเชื่อว่าในไทยเนี่ยเดี๋ยวสักพักคนที่ พยายามกดซื้อจากในอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงรอของมัน ship แบบส่งจากอเมริกาแบบเดินทางมาถึงไทยเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีคน unbox เอ่อมีคนแบบแกะกล่องใช้งานในลักษณะที่เป็นสภาพแวดล้อมในไทยให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงผมเชื่อว่ามีแล้วผมเชื่อว่าคนไทยก็ซื้อกันไปหลายคนนะเท่าเท่าที่ผมเห็นผ่านๆก็มีแบบคนนู้นคนนี้กดซื้อไปแล้วก็รอเดี๋ยวแบบให้ใครแบบฝากใครบินกลับมาหรือแบบมีใครที่แบบมีชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันตรงนั้นในสภาพแวดล้อมแบบไทยๆเพราะว่าตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็มี คนไทยในอเมริกาเนาะเห็นเห็นที่ซื้อไปแล้วก็เอาไปลองนู่นลองนี่ซึ่งผมรู้สึกว่าในอเมริกาก็เห็นละความ extreme ของของคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยเอาไปไหนอ่ะ ขับรถก็มีอันนั้นมัน weird มากเออเอาไปขับรถซึ่งโอเคในความเป็นจริงมันมันมันไม่ควรหรอกแต่คืออันนั้นมันคอนเทนต์น่ะมันก็ทำกันเอาไปเดินอย่างตัวของ Casey Neistat ใส่ออกจากบ้านเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็ลงไปในรถไฟใต้ดินแล้วขึ้นมาไปแถวแถว Times Square ไปนั่งอยู่ในตรง Times Square ไปดูวิดีโอ YouTube อะไรแบบนั้นเออซึ่งก็เป็นอีก scenario หนึ่งแล้วก็ที่เห็นคนพูดถึงกันว่าแบบเนี่ยของสิ่งเนี้ยมันจะกลายเป็นเอ่อ norm ใหม่ของโลกยุคใหม่หรือเปล่าที่เราวันเนี้ยเราอาจจะแบบรู้สึกว่าแปลกที่แบบอยู่ดีเห็นคนใส่แว่นเนี่ยตัวของเครื่องหัว วี อาร์ อันใหญ่ๆแล้วก็เดินออกมานอกบ้านเออแต่คืออนาคตเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับว่ามันถึงจุดที่มันอาจจะกลายเป็น norm ใหม่ที่เรารู้สึกว่าปกติหรือเฉยๆหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาครับไอ้เรื่องของความแปลกเนี่ยของการใส่ พวกอุปกรณ์ gadget เนี่ยมันมีมาทุกยุคทุกสมัย ถ้าย้อนกลับไปไกลมาก ๆ นะทุกคนเออในจังหวะที่ Bluetooth headset สำหรับที่เป็น small talk นะมันออกมาใหม่ สมัยก่อนจะเป็นก้านยาวๆแบบเนี้ยแล้วก็ใส่ข้างเดียวเนี่ยเออคนเวลาใครใส่ค้างไว้ที่หูแล้วก็เดินแบบถนนแบบเนี้ยคนก็จะมองว่าแปลกใช่ไหมหรือถ้าในยุคใหม่เนี่ยที่ใกล้ใกล้ขึ้นเนี่ยผมว่าเออก็คือเรื่องของการไลฟ์การไลฟ์สดที่แบบคนเอาตัวของกล้องมาตั้งไว้อยู่บนโต๊ะอาหารมีขาตั้งอะไรเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยก่อนก่อนจะมีโควิดอ่ะที่แบบเรื่องไลฟ์เนี่ยมันกำลังมาใน Facebook อะไรแบบเนี้ยเออผมก็เคยเห็นจำได้ก็เป็นคนนั่งอยู่แล้วเขาก็มีขาตั้งมีตัวของจับมือถือแล้วก็วางแล้วก็กินข้าวแล้วก็คุยกับตัวของโทรศัพท์ไปด้วยเพราะเขาไลฟ์อยู่แบบเนี้ยเออจุดนั้นเราก็มองว่าโอ้โหแม่งแปลกว่ะเออแม่งแบบเฮ้ยถึงจุดที่แบบเออมีคนแบบเอากล้องเอาตัวโทรศัพท์มาตั้งแบบนี้แล้วเหรอซึ่งตัวของ Vision Pro อ่ะวันเนี้ยเวลาที่เราเห็นในวิดีโออย่างที่เห็นชัดสุดก็คือ ของ Casey Neistat นี่แหละที่แบบที่ไปตอนไปเข้าร้านโดนัท Krispy Kreme อย่างเงี้ยโหคนมั่งแบบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเคซี่ใส่แว่นไอตัว Vision Pro อะไรแบบเนี้ยมันดูแปลกมันดูประหลาดไปหมดตรงนั้นแต่คือพอผ่านไปถึงจุดหนึ่งอะถ้าของสิ่งเนี้ยมัน work จริงๆเดี๋ยวมันจะเริ่มกลายเป็นลักษณะที่ว่าอ๋อโอเคปกติไปไหนก็เห็นคนใส่ได้อะไรแบบนั้นก็รอดูกันครับว่าอนาคตของตัว Vision Pro อ่ะมันจะรุ่งหรือร่วงครับ